สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจากสตูที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะ <laughs> ลิ้นพันนะเหี้ย และตอนนี้ก็มาพบกับบอสแอร์นะครับผมใช่ครับบอร์ดที่ monster นั้นที่บินออกมาก็มีแต่แอร์ใช่ก็ต้องบินออกมาดิวะเดินออกมามันก็ไม่ใช่แอร์ดิ <laughs> และนี่คือมหาทีมโค้ชบอร์ดแอร์ ใช่แล้วครับและนี่คือบอร์ดแอร์นะครับที่เป็นบอร์ดน่องไก่เก่าแล้วก็มา renovate หรือมา rework หรือมา reuse ใช้ใหม่หรือว่า re อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่สภาพของด่านก็คือด่านน่องไก่นั่นแหละฮะและที่สำคัญมันก็มีแต่แอร์นะครับแต่เปลี่ยนน่องไก่จากน่องไก่สดใสเป็นน่องไก่แห้งแล้งครับผมและนี่คือด่านน่องไก่แอร์ทุยและขั้นตอนแรกเราแค่ทำการปรับสตังค์ให้ตันในช่วงต้นเกมเพราะเราไม่ได้กันต้นเกมนะครับมี คนอื่นกันนะครับจริงๆไอ้คนกันเนี่ยก็จะเป็นเซตของโทชิโร่และม็อบในช่วงต้นเกมนะครับ
Five minutes later.
สนับสนุนโดย Edit เหมยช็อปและแล้ววันนี้กับบริการ Edit เหมยแบบสุดตึง ไอ ดี สุดเทพ blox fruits หรือว่า ไอ ดี สุ่มต่างๆหรือ ไอ ดี โค้ช ไอ ดี เงินติด ไอ ดี All Star หรือสุ่ม ไอ ดี ต่างๆในเกมและ ที่สำคัญเลย เราเน้นทั้งฝั่งของ All Star Tower Defense กับ ไอ ดี สุดตึงไก่เทพแบบตึงๆใครที่มองหา ไอ ดี เริ่มต้นการเล่นแบบตึงๆแล้วแล้วก็เราขอแนะนำ Edit เหมยกับ ไอ ดี ไก่ติดเจ็ดดาวแบบเท่ๆดูดิครับเวลหนึ่งร้อยไปลกสองได้สบายแถมมีเขาเรียกว่ามี cooler ด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอเชี่ยไม่ใช่ธรรมดาคือเยอะมาก <laughs> ตอนแรกผมคิดว่ามันจะน้อยๆนะครับแต่เลื่อนลงมานี่มียั่งเยอะเลยทีเดียวใครที่มองหาไอดีเล่นกับเริ่มต้นสุดเทพก็สามารถมาที่ร้าน Edit เหมยกันได้นะดูดิมีทั้ง Stardust ติดด้วยคือเยอะมากเลื่อนสุดจอยังไม่หมดอ่ะ <laughs> เลือกดูเอาละกันเยอะเกิน
และนี่ก็คือหน้าที่ของผมในช่วงต้นเกมผมก็ทำการอ่าอัพตัวเงินได้อย่างตันหมดแล้ว และทั้งแบบสองตัวเลยนะครับทั้งเออปลาหมึกน้อยปลาหมึกปีศาจและสปีดวากอนผมก็เลยทำการวางตัวละครเรียงกันแบบนี้แต่ขั้นตอนแรกนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายใช่แล้วครับผมก็วางไว้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในช่วงแรกนะครับจะให้ทำการเบจิต้าครับเก็บ stack ให้ถึงหนึ่งร้อยครับผมและช่วงต้นเกมนั้นเราจะทำการอัพกิฟฟินขั้นที่ยังไม่ตีแอร์ครับผมขั้นแบบตีพื้นเนี่ยเห็นไหมให้อัพขั้นตีพื้นเรียงกันทุกตัวไว้เลยนะครับและเมื่อเข้ามาช่วงกลางเกมแล้วเนี่ยให้เราทำการ พุยให้เราทำการอัพเรียงนะครับหนึ่งวิเรียงตัวครับผมใช่แล้วฮะมันจะติด interval นั่นเองนะครับตีทุกหนึ่งตัวเรียงวินั่นเองและตอนนี้ผมก็ทำการวาง damage หลักของผมได้เรียงแรปหมดแล้วและที่ทำการ damage หลักตัวแบบต้นเกมหลักๆด้วยนะครับนั่นก็คือม็อบซี่นะครับที่สำคัญด่านนี้มันใช้เทพเงาไม่ได้นะ <laughs> เทพเงาจริงๆมันติดเลือดไหลนะครับแต่ใช้ไม่ได้นะมันตีแอร์ไม่ได้นะครับเทพนี้แบบนี้ก็ต้องใช้ม็อบไปก่อนนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยยืนหลับอีกแล้ว แล้วก็ตื่นมาอีกทีใน wave ที่หนึ่งร้อยหกในตอนที่ monster นั้นมีเลือดที่แข็งแกร่งขึ้นและผมก็ต้องอัพทุกตัวให้มันตรัด ใช่แล้วครับใน wave นี้ผมต้องทำการที่จะกดลูฟี่ครับผม และที่จะกดลูฟี่นั้นก็ต้องใช้ตัวเงินผมเลยเบิกจากปลาหมึกน้อยปลาหมึกปีศาจและโป้งเหน่งลูฟี่ skill หนึ่ง ปืนก็สั่นนิดนึงอ่ะเฮ้ยจะแม่งลืมเปิดเสียงไอ้เจี๊ยโอ้โหอะไรให้ตายเถอะโมงโป้งเหน่งปึ้งมาทำการเปิดตั้งแต่ต้นเกมแล้วมันก็จะเปิดตลอดไปแล้วก็ต้องดูเอฟเฟกต์ตลอดไปครับผม เปียงเข้าไปหัวระเบิด <laughs> โอ้โหอลังการงานสร้างถ้าหยุดเวลาเปิดเอฟเฟกต์แบบนี้แม่งมี dead ไอ้เหี้ย dead แน่ๆนะครับตอนนี้ผมได้เบิกเงินจากปลาหมึกน้อยปลาหมึกปีศาจแล้วก็มาจัด interval เรียงวิแบบนี้ให้ดูครับผมนี่เรียงทีละหนึ่งวิไปเรื่อยๆครับอัพขั้นตีแอร์ขั้นตีแอร์ขั้นตีแอร์และก็ขั้นตีแอร์เรียงกันไปแบบนี้จนหรอยบนอากาศได้นะครับมันจะตีเรียงวิกันไปเลยนะฮะ ก็มีเก้าวิใช่ไหมมันก็ก็ก็มีแปดตัวมันก็ตีเรียงวินะครับมันก็หายไปวิหนึ่งก็ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดอยู่จริงๆวางแปดตัวเรียงหนึ่งวิเนี่ยฮะมันหายไปวิหนึ่งนะครับมันก็ได้อะนะ มันก็ได้อยู่นะครับและหลังจากนั้นก็ไล่อัพตันทุกตัวให้ตันทั้งหมดและปรับ weak ด้วยนะทุกคนใช่แล้วครับผมก็เลยไล่ปรับ weak damage ทุกตัวนะครับแม้ว่าจะเป็นลูฟี่หรือว่าจะเป็นบูบูรอดหรือว่าเออข้างหน้าไม่เกี่ยวนะครับไอตัวตัดเลือดนี่ไม่ต้องไปปรับมันนะครับผมปรับแค่ตัว damage จริงๆตัวตัดเลือดมันก็เป็น damage แหละแต่เราก็ปรับไปตัวหนึ่งแล้วกันจริงๆเราก็ไล่ปรับให้หมดแต่จริงๆไม่ต้องปรับแล้วก็ปรับก็ได้ไม่ไม่ปรับก็ได้มันก็เป็น damage หลักเหมือนกันนะ เฮ้ยงงกับตัวเองจริงๆปรับหรือไม่ปรับวะปรับคืนก็ได้เพิ่มเสียงนิดนึงแม่งหลอนนะช่วงนี้แบบเงาเงาไงก็ต้องเพิ่มเสียงหน่อยๆนะครับและตอนนี้เหรอครับท่านผู้ชม และดูอิจิโกะที่วางทั่ว map นั้นดิเนี่ยฮะมันก็ต้องวางแบบขั้นๆไว้อย่างนี้นะเดี๋ยวก็ปรับเอาไว้ก็เรียกว่าไว้ตัดเลือดมือด้วยนะครับตอนนี้ผมจะพูดเรื่องอะไรก่อนวะตอนนี้ <laughs> ก็คือมีหยุดเวลามีตัวอะไรที่มันตีแอร์ได้เอาเอามาเอานะ นะครับผมเอามาแน่นอนและตัวที่สำคัญเลยก็คือ damage หลักๆเนี่ยก็ต้อง weak strong นะครับ weak ให้หมดเลยนะนี่ปรับ weak strong weak strong นะครับมันตีตัวแข็งแกร่งนะเดี๋ยวค่อยทยอยทยอยปรับกันไปนะครับถ้ามีตัวที่แข็งแกร่งหลุดมานะครับก็ให้เราทำการปรับ strong บ้าง weak บ้างนะครับจริงๆตรงนี้ก็ไม่ต้องปรับนะฮะ นั่นแหละปรับไปเหอะนะครับ <laughs> เออสรุปมึงจะปรับหรือไม่ปรับวะเออปรับก็ได้นะจริงๆและตอนนี้นะครับใน wave ที่หนึ่งร้อยหนึ่งให้เราทำการเคลียร์มอนให้หมดและก็เปิด auto skip แบบเยินยาว <coughs> จริงๆก็ไปหนึ่งร้อยสี่นะครับแล้วก็เปิดอีกทีนะครับผมท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ เราก็รอเคลียร์ตัวนี้ไปก่อนแล้วกันจริงๆก็มันก็มันมันก็นานอะนะจริงๆเขาก็ซอกนี้ก็เหมือนดีอาวโลนะปุ๊บกลับไปอีกแล้วก็กระทืบต่อโบ๊ะบะโบ๊ะบะเละนะครับผมยังไงก็ตายนะครับดู damage หลักๆของผมนี่สิครับมันเป็นอะไรที่อลังการงานสร้างสุดๆคือ damage เยอะมากกันเลยทีเดียวครับเส้นนั้นแหละ ดี อาร์ คุ้มสุดเมื่อตัดเข้ามาในช่วงแอร์ระเบิดแล้วเราก็ทำการกดข้าม skip ให้โคตรเร็วนะครับไม่อย่างนั้น interval ที่เราตั้งวิไว้จะพัง ใช่ครับ เมื่อ interval ตั้งวิเมื่อมันมันไม่มีมอนให้ตีอ่ะเข้าใจปะมันก็ไม่ตีเรียงวิที่เราตั้งไว้ไง ถ้ามันไม่ตีเรียงวิที่เราตั้งไว้คือมอนโผล่มาตัวหนึ่งทุกตัวมันก็ถล่มตีปุ้ม แล้วก็ cooldown เก้าวิใหม่สรุปเดทตีหลุดเติม <laughs> มันก็ต้องทำอย่างนั้นครับผม และนี่มอนก็หลุดออกมาแล้วแล้วก็หันไปตีโบบะโบบะและ interval ของเราก็จะไม่หลุดนะครับ แจ๋วโคตรเจ๋งอะครับน้องๆ และตอนนี้ครับ เริ่มมาเป็นกระจุกแล้วฮะ และจังหวะนี้ จะทำการ กระทืบพวกนี้ให้หมด ยกยง และก็เปิด auto skip ตอนนี้ก็ต้องให้ปิดแหละนะครับ แล้วก็เคลียร์ตรงนี้ไปจริงๆ ก็ไม่ต้องเปิดจริงๆก็เปิดไว้แหละ เปิดไปเลยแล้วกันนะครับผมและตอนนี้เขาเขาก็ไม่บอกให้ผมปิดหรือเปิดนะผมก็เปิดไปเลยนะ <laughs> เชื่ออะไรเนี่ย ใช่เขาไม่ได้สั่งผมไม่ปิดหรือเปิด ผมก็เลยเปิดไปเลย ประเดิมอะเปิดไปเลยหรือหรือเขาปิดวะก็ไม่รู้เขาเปิดอยู่นะและตอนนี้มันก็เดินเข้ามาเป็นกระจุก แบบเป็นกระจับและก็ข้าม wave ไปที่ หนึ่งร้อยสิบห้า และ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด และก็ หนึ่งร้อยสิบแปด ไปเรื่อยๆแน่นอน เพราะว่าเขาไม่ได้บอกให้ปิด auto skip จริงๆ มันน่าจะเคลียร์ wave หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะโอ้โอ้เฟรช โป้งเน่ง <laughs> แล้วก็โดดขึ้นฟ้ามาฮะแต่แนวหมัด เควียงควายเออไม่ใช่ เบิ่มเข้าไป โอ้ไอ้เชี่ยการหายใจนานไอเฟกแม่งนานเกินเหี้ยทำไมปรับคูณนี่เรียบร้อยเนี่ยที่ปรับคูณในคลิปเนี่ยเฮ้ยโอ้โหไม่งั้นนานเกินกว่าจะชาร์จลงหัวโป้งเหน่งเนี่ยและตอนนี้ ก็โดนโป้งเหน่งไปหนึ่งทีถึงกับหัวชากันเลยทีเดียวแล้วก็วิ่งมาเป็นกระจุกเหมือนเดิมครับผมแล้วก็หยุดหยุดหยุดไปเส้นเดิมก็กด ดี อาร์ เหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้คือประเดิมแล้วกดไอจังเลยนะเห็นไหมก่อนที่ผมจะโป้งเหน่งแล้วกดไอจังลงหัวไปด้วยนะครับเห็นไหมทุกตัวสัญลักษณ์บนหัวก็จะติดไอจังหมดเลยนะครับท่านผู้ชมตึงเปี้ยปะล่ะและตอนนี้ครับมอนก็เริ่มแบบเดินยึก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 มาตรงนี้ครับผมพอมาตรงนี้ก็จะโดนดีอาวาโลพุ่งไปข้างหลังอีกหนึ่งรอบแล้วก็ทืบต่อยโบ๊ะบะโบ๊ะบะเละไอตัวที่โดนลูฟี่โป้งเหน่งไปก็จะถึงข่าวคิดก่อนเพื่อนนะครับ มามาดูกัน ตอนนี้ครับผมเขากำลังเล็งตัวที่แข่งแกร่งนะครับใช่เขากำลังอยู่ดีๆก็มึนๆตัดเข้ามาใน wave ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกแบบไม่ทันตั้งตัวจริงๆคลิปไม่อยากจะยานเกินแปดชั่วโมงเออไม่ใช่ยาวเกินแปดชั่วโมงเนี่ยมันจะยาวเกินไปก็คือเข้าเส้นข้างหลังแบบทุกคนที่เคยดูด่านน้องไก่ก็กดที่เดียวกันไปเลยเพราะด่านแม่งเหมือนกันเด๊ะๆใช่ครับก็คือกด ดี อาร์ ที่เดียวกับน้องไก่นั่นแหละมันคุ้มจัดๆหลายคนที่มาดูใหม่ก็งงว่าที่เดียวมันอยู่ตรงไหนวะก็คือเส้นตรงนี้แหละที่มันกำลังเข้าโค้งแต่ไม่ใช่เส้นตรงนี้นะเส้นข้างหลังและจังหวะนี้แหละครับ ก็ดูนะครับผมว่าจะทำไงต่อจริงๆก็ต้องกด ดี โอ ดี โอ ที่ไหนมันคือโบอาแฮนค็อกในจังหวะตรงนี้แหละครับเพื่อไม่กด D แบบทุยเนี่ยคือโค้ดนี่คือวางขายใหม่แล้ว interval ระเบิดนะครับก็ต้องวางขายทันจิโร่ใหม่ทั้งหมดแบบรวดเร็วและว่องไวก็อัปเกรดเรียงขั้นตอนมันเดินให้ติดเป็นกระจับนะครับผมเมื่อกี้เห็นป่ะเขาขายแบบรวดเร็วนะ
วางข่ายเลยข่ายแบบรวดเร็วทุกตัวแล้วก็ติดแล้วครับผม sunburn ในตอนนี้ เมื่อติด sunburn ในตอนนี้ก็จะวิ่งเรียงกระจับน่าจะหยุดอีกแค่แค่แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นก่อนที่จะกดกันบ้านดันออกไป มาแล้วฮะปึ้งเนี่ยและรอบสุดท้ายที่จะทำการหยุดแล้วก็ได้กดกันบ้านดันออกไปแล้วก็ตามด้วย ย้อนเวลาใหญ่เออไม่ใช่มันชื่อพุชชี่เบลงูมันเลยเข้ามาอยู่ในเอวแต่เดี๋ยวก่อนรอมอนมาเดินเข้าบ้านก่อนเอาละครับท่านผู้ชมและจังหวะนี้มอนก็เริ่มทวีความรุนแรงโกรธเกรี้ยวที่จะเข้าประตูบ้านอย่างแน่นอนเอาแล้วเอาแล้วผมจะแทงตูดบ้านของคุณให้แตกกระจุย แต่ทว่าโดนหยุดชะงักด้วย skill พิเศษดูดเวลาดูดทุกสิ่ง <laughs> กูปิดแอนิเมชั่นเอฟเฟกไม่ได้เออลอยเทงเต้เข้าไปแล้วก็ดูดซวบหายไปในอวกาศและเริ่มใหม่ทางด้านข้างหน้านี้เลยแล้วก็ต้องมาหยุดเวลาใหม่กันอีกรอบ <laughs> ตึงเปียเปียตึงเปียจัดจัดและจังหวะนี้แหละครับก็อัปเกรดมาแบบเป็นกระจุกเป็นกระตับเลยทีเดียวดูดิครับหยุดเวลาอีกแล้ว ไอ้เชี่ยของจริงจัดจัด แล้วก็เดินมาเป็นแถวเป็นแนวอย่างนี้แล้วก็หยุดตรงนี้อีกหนึ่งรอบ และตอนนี้นะครับตัวที่ติดสัญลักษณ์อะไรแปลกๆก็หายไปหมดเฮ้ยยังมีตรงกลางนี้นะครับต้องฆ่ามันให้หมดไม่อย่างนั้นเราจะกด ดี อาร์ วอลโลได้อีกไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าต้องกดเส้นตรงไหนก็กดเหมือนเดิมและตอนนี้ผมก็ทำการวางขายกิฟฟินให้ทั่ว map ไอ้เหี้ยหายใจไม่ทันเลย <laughs> นี่ครับผมจะทำการวางขายกิฟฟินนะครับประมาณทั่วๆ map แบบนี้นะ นี่วางขาย วางขายไปนะครับประมาณนี้เลยและตอนนี้มันก็ตีโดนนะครับต้องปรับนะปรับหลังปรับแม่งตะตองปรับทุกอย่างให้มันตีได้ทั่วถึงทั้งหมดนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นแอร์มันจะวิ่งจรวดไวแซงชาวบ้านแล้วก็ไปต้มบ้านแตกไอ้เหี้ย แตกแบบงงๆเอาละครับตอนนี้เข้าไปตีตัวที่ติดได้ไล่ดีอาร์โลและตัวนี้มันไม่ติดเห็นไหมมันไม่ติดสัญลักษณ์ครับผมบอกคำเดียวว่างานเขาเนี่ยครับนั่นก็กดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมเส้นนี้คือแบบผมสัดๆเหมือนเดิมนะฮะกดเส้นเดิมเพิ่มเติมคือเส้นเดิมตัวที่ติดสัญลักษณ์ตั้งแต่วนย้อนกลับมาก็จะไม่ warp นะฮะ เพราะว่ามันจะ warp ตัวละครที่ออกใหม่เท่านั้น นั่นแหละครับมันติดสัญลักษณ์มันหัวอยู่ไงมันจะ warp ซ้ำทำเป๊ะและตอนนี้ครับท่านผู้ชม ดูสัญลักษณ์ตัวต่างๆผมก็ไล่ปรับนะครับปรับเฟิร์สปรับตัวตองปรับอะไรทุกอย่างมั่วไปหมด โอ้โหปรับเยอะแยะปรับตัวตีใกล้ตีไกลปรับให้ทั่วๆนะครับตอนนี้วางไม่ได้ก็ต้องค่ายมาวาง <laughs> ค่ายมาวางให้ทั่วๆนะครับผมแล้วก็ปรับไว้หมดนะครับยังไงก็ลองเล่นปรับตามกันได้นะ เอาละครับปรับเรียงกันแบบนี้นะครับโอ้โหแล้วก็หยุดบับหยุดเบะเบะเบะบับบับ วงไปอย่างดีนะครับเอาละครับเริ่มจะมาข้างหลังกันแล้วเรียงกันเป็นแลบอย่างนี้มินหนาวแน่นอนดูแอร์แม่งยังไวไอ้เหี้ยมึงโดน slow จริงป่าวะเนี่ย
เอะแบบคือเหมือนแว้นนะเอาจริงๆนะและตอนนี้ใน wave ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกกำลังเสี่ยวไส้โดนย้อนเข้าไปอีกบอกว่าตะลึงนะครับตอนจะย้อนเนี่ยต้องห้ามโดนทันจิโร่ด้วยมันจะย้อนได้ไกลขึ้นครับ เนี่ยครับไม่โดนทันจิโร่เห็นไหมฮะพอย้อนเสร็จก็เอาทันจิโร่เป่าหน้าด้วยการวางนิ้วมือแบบดุดันไม่เกรงใจใครผมก็ไปวางตรงนี้ไปเชื่อไม่มีผมต้องมาขายวางจริงๆก็ขายวางประมาณตรงนี้นะคุ้มสุดเนี่ย โบทมันตีถึงนี่ว่าไอ้เหี้ยมันจะปรับทำไมนั่น <laughs> บอกคำเดียวว่าตึงเตะตึงเปี้ยๆนะครับผมนี่เริ่มมาตรงนี้เป็นกระจับสวยงามเรียงเป็นตับไปกันเลยทีเดียวครับผมใน wave ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด เอาละครับท่านผู้ชม คือตอนนี้น้ำลายเต็มปากหมดแล้ว <laughs> พูดเชี่ยอะไรวะเนี่ย เอาละครับหนึ่งร้อยสามสิบแปด wave แบบตึงๆครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็มีหยุดเวลากันต่อเนื่องบอกคำเดียวว่าตึงเปี้ยแน่นอนหยุดเวลาใหญ่อีกนับเวลาเลยหน้ากระบาลหน้าบ้านไปแน่นอนตอนนี้ไม่มีอะไรให้กดแล้วหรือเปล่าวะตอนนี้หยุดเวลาใหญ่ไปแล้วก็จะยืนแข่งติ้งไม่ไหวติงเพราะว่ารอมอนออกจากข้างหลังเพื่อจะข้าม wave แบบตึงๆเฮ้ย เมื่อไหร่จะข้ามลุ้นจนเยี่ยวเหนียวกระดอแห้งหมดแล้วเนี่ยเอาละครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้า wave แบบกระดอแห้งเหี่ยวกันเลยทีเดียวเฮ้ยหนึ่งร้อยสี่สิบ wave แล้วว่าท่านผู้ชมตอนนี้ก็เกือบจะแห้งเหมือนกันนะครับผมมาแล้วครับต้องหยุดเวลาให้อยู่อีกหนึ่งทีครับอือหนึ่งร้อยสี่สิบ wave ครับผมโอ้ ลุ้นจนไส้แห้งกันเลยเดียวดันออกไปอีกนะครับบอกคำเดียวว่ามีเหนียวแน่ๆ หนึ่งร้อยสี่สิบ wave ตอนนี้มอนครั่งจะเข้าแทงตูดบ้านของคุณอย่างบ้าคลั่ง เออผมจะเข้าบ้านคุณอย่างเต็มที่แล้วหาตูดมาให้ผมเฮ้ยบอกคำเดียวน่ากลัวจัดๆหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด wave เราจะยื้อได้อีกหรือไม่เรามาดูกันนะครับแต่มันวิ่งไวมากๆแบบนี้พี่ก็ไม่ไหวหยุดขั้นสุดท้ายเกือบจะหนึ่งร้อยสี่สิบสองแต่ไม่น่าไหวเออเฮือทะลวงบ้านตูดระเบิด แตกนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด wave โอ้โหแค่นี้ก็ติดแล้วไม่พอเหนื่อยเฮ้ย โอ้ยับเยินผมก็เลยหันไปที่จะกดลูฟี่ขั้นสุดท้ายแต่ไอ้เชี่ยมันเด้งขึ้นมาแบบนี้กูจะกดทันไหมวงเหน่งวิสุดท้ายเอ้ย damage กี่แสนล้านวะเนี่ยไอ้เชี่ยลืมมองแล้วเด้งออกเกม fuck
ใครที่มองหาตัวเทรดเบิ่มๆคือลือแบบโกโจ หรือว่าท่านประธานเบิ่มๆน้อยลง เออจริงๆมันควรจะเบิ่มๆกว่า และเอฟเฟกต์อลังการสุดแสนหล่อเท่ให้เลือกสรรอีกมากมายว้าวแล้วก็มีตัวละครสุดแหร่และเอฟเฟกต์สุดอลังการอีกด้วย ต้นไม้มีงูพันข้าวหลามพันและเอฟเฟกต์ตัวละครแบบกวนส้นตีนก็มีเหมือนกันนะจ๊ะและเอฟเฟกต์ใหม่ก็มีหลายเอฟเฟกต์ที่อยู่ในนี้ก็สามารถสุ่มได้ที่เว็บ Jinkung ชอบจริงๆมันก็เป็นตัวสุ่มไข่ธรรมดาเนี่ยครับมีให้สุ่มทั้ง ไอ ดี อาร์ วี เลยนะและไข่หนึ่งร้อยนั้น ในนี้เมื่อลดความเกลือก็มีกีกี้เยอะเกิน แต่ก็คัดสรรเอฟเฟกต์สวยๆทั้งนั้นนะเออ คุ้มเกิน